งานราชการทุกอย่างไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ง่ายหรือยาก ย่อมมีความสำคัญ อยู่ในงานของแผ่นดินด้วยกันทั้งสิ้น อีกทั้งงานทุกด้านทุกสาขา ย่อมสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกัน เป็นปัจจัยเกื้อกูล ส่งเสริมกันและกันอยู่ ข้าราชการทุกคนทุกฝ่ายทุกระดับ จึงต้องไม่ถือตัวแบ่งแยกกันหากต้องพิจารณาให้เห็นความสำคัญของกันและกัน แล้วร่วมงานประสานสัมพันธ์กัน ด้วยความเป็นมิตร ด้วยความเข้าใจเห็นใจกัน และด้วยความเมตตาปรองดองกัน งานของแผ่นดินทุกส่วน จักได้ดำเนินก้าวหน้าไปพร้อมเสมอกัน และยังประโยชน์ที่พึงประสงค์ คือความเจริญมั่นคง ให้เกิดแก่บุคคล แก่งานและแก่ส่วนรวมได้แท้จริง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ข้าราชการพลเรือน เนื่องในโอกาสวันข้าราชการพลเรือน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เสียงโหวดดังแต่เช้า เคล้าด้วยเสียงแคนแสนหวาน ขับลำนำเพลงรักก้องกังวาน ของคนอีสานเพื่อรับคนแดนไกล เราไม่มีน้ำตกสวยให้ท่านเบิ่ง แต่มีเซิ้งลีลาแสนสดใส ของอีสานที่ต้อนรับด้วยน้ำใจ ให้ชาวใต้ที่เต็มใจมาเยือนเรา
หากเหนื่อยนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน
ค่ะก็คือว่าความรู้สึกที่ได้ไปขอนแก่นก็คือเป็นเป็นจังหวัดที่ว่ายังไม่เคยไปนะคะก็อ่าอยากไปรู้จักแล้วก็ไปสัมผัสนะคะว่าคนที่นั่นเป็นยังไงบ้างแล้วก็ประเพณีของเขากับที่บ้านเรานี่มันจะแตกต่างกันขนาดไหนอะค่ะ
ตอนแรกที่ได้รับโทรศัพท์นะคะว่าไปขอนแก่นก็คือรู้สึกดีใจมากค่ะเพราะว่าเอ่อเป็นเป็นภาคที่ยังไม่เคยไปอะค่ะ
แล้วพอไปแล้วก็กลับมาก็จะมาพัฒนาที่โรงเรียนของตัวเอง
ตื่นเต้นค่ะอันดับแรกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ว่าเราจะได้ไปเจอผู้คนต่างท้องที่ของเราค่ะแล้วก็จะได้อะไรอ่ะจะได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
มีมีความคาดหวังว่าการทัวร์ในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ทุกคนจะได้รับความรู้แล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพในการทำงาน กลับมาจะได้มีขวัญและกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น
ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน กว่าจะถึง ฝั่งฝันนั้นมันยากเย็น อย่าเพิ่งเห็นฉันเดินเข้ามาง่ายๆกว่าจะถึงที่ฉันยืนกล้ามกลืนฝืนทนเกือบตายน้ำตาผู้ชาย เคยไหลไม่ใช่เรื่องแปลก ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา แต่ทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน โอ้ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเล่าอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ยังจุดหมายถึงเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลองมองดูฟ้าฝูงนกกาเที่ยวหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา เหมือนย้ำเตือนว่าชีวิตล้วนเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะที่เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกันแต่สิ่ง
วัตถุประสงค์โครงการนั้นมี ห้า ข้อ อันแรกเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสให้กับข้าราชการที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยได้พักและผ่อนคลายจากพื้นที่ชั่วคราว แล้วข้อที่สองนั้นจะเป็นการเสริมสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะที่จะนำไปใช้ในการปฏิบัติราชการ อันที่สามก็จะเป็นการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับสุขภาพของตัวข้าราชการเองที่จะ ไปปฏิบัติงานให้ มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขนะคะ อันที่สี่จะเป็นในเรื่องของการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมที่แตกต่างนะคะจากที่เป็นอยู่ และสุดท้ายที่สำคัญก็คือในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพระหว่างเพื่อนข้าราชการด้วยกัน ทั้งในหน่วยงานเดียวกัน แล้วก็ต่างพื้นที่นะคะ นี่ก็เป็น ห้า ข้อของวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ
ค่ะก็ในช่วง สี่ห้า วันที่เราทำกิจกรรมร่วมกันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในห้องหรือว่าไปนอกสถานที่ก็ตามเนี่ย กิจกรรมเหล่านี้ได้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบรับกับวัตถุประสงค์ของโครงการทุกข้อนะคะก็ภายใต้บรรยากาศของการผ่อนคลายแล้วก็การสร้างความสุขให้กับทุกคนนะคะ
จากภาพที่ได้เห็นนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เราได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันของข้าราชการใต้ทั้งหมดนะคะ ที่ได้มาในโครงการนี้ โครงการสปชตนี้นะคะ เราได้ เห็นภาพประทับใจที่ ท่านร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน มีความสามัคคีมีความรักกันนะคะ ขอให้ภาพประทับใจเหล่านี้ให้ท่านได้นำเอาไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ของท่านนะคะ ท่านกลับไปแล้ว แล้วไปเล่าสู่กันฟัง คนที่ยัง เอ่อไม่ได้มานะคะ ท่านน่ะโชคดีมากเลยที่ได้มานะคะ ขอให้ไปไปเล่าให้เขาฟัง แล้วก็ให้เขาได้ เอ่อได้ทราบถึง ความประทับใจที่ท่านได้มาโครงการนี้นะคะ
ก็สำนักงานคปภ.คงเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนข้าราชการทุกคนนะคะ ถึงแม้ว่าโครงการนี้จะสิ้นสุดไปแล้ว แต่คิดว่าสัมพันธภาพมิตรภาพของเราจะยังคงอยู่ตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็ปลอดภัยค่ะ
พร้อมกรรมการพร้อมทุกอย่างพร้อมเข้าที่ ระวัง
ออกขาค่ะออกขาออกขาออกมือจะจับมือจะจับไปไปต่อคนต่อไปต่อต่อต่อช่วยกันช่วยกัน
เปิดเสียงไมค์ให้หน่อยครับเสียงสายครับ
ไปไปเร็ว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  เร็วเร็วเร็วระวังหัวแตกระวังหัวแตก
ส่งไปครับส่งไปครับส่งไปเลยส่งเลยครับส่งเลยเร็ว
ไปทั่วแคว้นแดนอีสานไปร่วมงานพื้นบ้านเป็นหมอแคนหนุ่มหมอลำลำเต้ยงานขอนแก่น เป็นหมอแคนช่วยเป่าแคนนำ เจอนวลน้องงามกะไร ยิ้มละไมยั่วใจหนุ่มหมอลำเจ้าพองพันนวลเหมือนจันยามค่ำเรือนผมงามดกดำหน้าแล โอลาเนอโอลาเนอนวลเอ่ยคอยเพิ่งเคยมาขอนแก่นคลอเสียงแคนตะแลนแตร แล่นแตร แล่นแตรแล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 ่นแตรแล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 ่นแตรแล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 ่นแตร ตะลึงแลโอแม่เนื้อเย็น งามแท้เบิ่งตาแลบ่ไหวเว้น งามเหลือเนื้อเย็นหากแรกเห็นก็อยากเป็นแฟน มาเธอน้องเป็นคู่ใจ จงร่วมไปเป็นคู่กับหมอแคนคอยวอนเว้านะแม่สาวขอนแก่น ใจหมอแคนบ่ลืมเจ้าเลย
อาจารย์ระวังงูฉกนะคะอาจารย์ งูงูของอาจารย์สงสัยนอนเพิ่งตื่นมาเนี่ยยังงัวเงียอยู่เลยอาจารย์ ยังยังหาคู่ต่อสู้ไม่เจอเลย อาจารย์ปลุกงูหน่อย มัวแต่ยิ้มอยู่นั่นแหละนักแสดงเอาเลยโอ้ยหนีอย่างเดียวเลย อาจารย์ทำไมงูจงอางมันกลัวอาจารย์ล่ะอาจารย์พกงูตัวเก่ามาด้วยบอกโอ้ยมันหลังเอาไว้บ้านเด้อไม่ต้องเอามางูตัวเก่า โอ้ยเล่นทีเผลอผู้ใครบอกว่าไม่สู้อ่ะโอ้ยเผลอแป๊บเดียวอาจารย์หน้าเปลี่ยนสีเลยเจอหมัดสวนงูจงอางเป็นยังไงล่ะอาจารย์เออ โอ้โหเกือบจะตกเวทีเลย เอาเลยเชิญงูจงอางขึ้นมา one two three โอ้ยนั่งเล่นเล่นเฉยๆแม่อาจารย์มานะขวัญนะ โป๊ะเยอะลงไปเนาะคุณผู้ชม ดูเป็น
พอได้มาแล้วรู้สึกประทับใจมาก เพราะรู้สึกว่า ทีมงานทุกคนให้ความ ให้ความอบอุ่นมาก เหมือนกับ รู้จักกันมานานเลยอะค่ะ ทั้งๆที่เราเพิ่งได้เจอกันเอง
ปกติเราก็ปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ใช่ไหมครับก็ รู้เฉพาะในพื้นที่ของเรานะครับแต่เมื่อเราได้มานะครับทำให้เรารู้อะไรที่มันดีขึ้นเป็นประโยชน์และคิดว่าคงจะมีประโยชน์สำหรับในการกลับไปใช้ในการพัฒนา นะครับสำหรับหน่วยงานของเราหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในในพื้นที่ครับ
แล้วก็ตอนแรกก็ยังกลัวอยู่แต่พอมาแล้วนะคะ ประทับใจตั้งแต่เริ่มพบกับเขาครั้งแรกที่หาดใหญ่ จนมาถึงขอนแก่นเลยนะคะ ทีมงานแล้วก็น้องๆ พี่ๆ แล้วก็คณะอาจารย์ทั้งหมดก็ให้ให้ให้ความเป็นกันเองนะคะ รู้สึกสบายใจที่ได้มาทำให้เราลืมปัญหาทั้งหมดที่อยู่ข้างด้านหลังนะคะ ต้องขอขอบคุณโครงการนี้มากๆนะคะ ถ้าเราไม่ได้โครงการนี้เราคงจะไม่รู้ว่า ยังมีคนไทยอีกหลายส่วนที่ยังเป็นห่วงเราอยู่ เป็นห่วงความรู้สึกของเรานะคะ แค่นี้เราก็ขอบคุณมากแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
คิดว่าในเสี้ยวหนึ่งของชีวิตของพวกเราทั้งหมดที่อยู่ในชายแดนภาคใต้ เราจะไม่ค่อยได้รับตรงนี้ แต่จากการที่ได้รับจาก ทีมงานของท่านไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้บริหารหรือลูกๆทีมสะออนทั้งหมด ทำให้เรารู้สึกว่าภาคใต้กับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ไกลสุดเนี่ย มันเชื่อมโยงกันใกล้ชิดนิดเดียวนี่คือความรู้สึกที่พี่พี่คณะเราทั้งหมดรู้สึก สำหรับโครงการนี้นะคะในส่วนตัวของดิฉันเองดิฉันอยากให้มีอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็อยากจะฝากทางผู้รับผิดชอบผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายด้วยนะคะว่าสิ่งหนึ่งที่น้องๆทุกคนที่อยู่ที่ สามจังหวัดชายแดนใต้แล้วก็ส่วนหนึ่งของสงขลาฝากว่า เฉพาะทีมข้าราชการ แล้วเนี่ยอยากจะขอฝากพนักงานราชการด้วยได้ไหมเพราะว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผลที่ได้รับก็คือทางด้านจิตใจยอมรับเลยนะคะว่าอยู่ทางโน้นทางด้านโน้นพลังของเรามีอยู่แล้วนะคะพวกเราเต็มเปี่ยมอยู่แล้วในการตอบแทนบุญคุณแผ่นดินไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยแต่การที่ท่านจัดโครงการนี้ขึ้นมาน่ะทำให้เพิ่มพลังชีวิตให้กับพวกเรานะคะพวกเราจะนำแนวคิดสิ่งที่ดีๆทั้งหมดที่ได้รับณวินาทีแรกจนถึงวินาทีสุด วินาทีของสุดท้ายของโครงการจะนำสิ่งเหล่านี้ ไปปฏิบัติเชื่อมโยงระหว่างสถาบันต่างๆนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อว่าตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินและที่สำคัญก็คือความห่วงใยของพ่อหลวงของเราที่มีต่อ สามจังหวัดชายแดนใต้และก็สงขลาค่ะก็ขอขอบคุณจริงๆเสี้ยวหนึ่งของชีวิตคิดว่าคุ้มค่าที่สุดค่ะกับการที่ท่านนึกถึงพวกเราเราจะไม่ลืมตรงนี้และขอให้สิ่งที่ท่านทำให้กับพวกเราทั้งหมดนะคะขอให้บุญกุศลนี้ตอบแทน ท่านทุกท่าน ที่ความปรารถนาดีให้กับพวกเราจงมีความสุขและก็ประสบผลสำเร็จนะคะขอบพระคุณค่ะ
เข้ามาเชียร์ได้นะครับเข้ามาเชียร์ เริ่มจะเสียนำแล้วครับ กลุ่มนู้นหนึ่งคะแนนแล้วนะครับ กลุ่มปิงไปสองแล้วนะครับ โถงไปแล้วครับหนึ่งโถงนะครับ เอาละครับจีจีเข้าไหมเข้าเข้าไหมเข้าเข้าไปแล้วนะครับจีโยงมาแล้วสองแต้มนะครับ วางมาแล้วหนึ่งครับตามมาติดๆนะครับ เข้าไปแล้วครับโถงสองแล้วนะครับ ปิงสามแล้วครับปิงสามแล้ว ปิงสี่แล้วครับตอนนี้นำมาแล้วครับ อ้าวมีกลุ่มนี้เข้ามา
น้องเป็นสาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟนบ้านอยู่แดนอีสานน้องเป็นสาววัยอ่อนได้แต่นอนตะแคงยามเมื่อแลงฝันหวานจะมีชายใดพายเดต้องการจะมีชายใดพายเดต้องการไม่ต้องน้องนั้นแม้ต้องการจะคอยสาวอีสานบ้านป่าเช้าก็ไปทำนาค่ำแลงมาเงาหงอย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงเอ็นดูนะได้เด้อจงปราณีน้องแน่จักหน่อยหักน้องบ่อยๆแล้วน้องก็พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอมือคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่ เปิดประตูให้แล้วดวงใจ พี่อย่ามองว่าน้องต้อยต่ำหากจะดำก็ดำแต่กายสาวอีสานมองเมื่อนอนละเมอมือคอยใจเลื่อนลอยคอยหา เห็นเป็นลูกชาวนาอายจึงบ่อยากจะบ่อยากมามั่นหมายคอยแรมปีน้องนี่ยังอายคอยคอยคอยน้องคอยจนอายคิดแคลงแนงนายหรืออายบ่อยากมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องสปชต แปดทับห้าหก ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่รักและเคารพทุกท่าน ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณสำนักงานกพสปตการบินไทย และผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ทำให้ เรา ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้มีโอกาสต้อนรับ พี่น้องจากห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในครั้งนี้ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คิดว่าตลอดระยะเวลาการเดินทางตั้งแต่หาดใหญ่ จนท่านจะกลับวันพรุ่งนี้ท่านคงได้รับความผ่อนคลาย คงได้รับความสนุกสนานบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ผมเองในฐานะผู้ดูแลทั้งหมดก็ต้องกราบขอโทษถ้าหากมีสิ่งหนึ่งประการใดที่จะขาดตกบกพร่อง แต่ถ้าหากความดีทั้งหมดนั้นมีอยู่ก็ขอให้เป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆท่านในการปฏิบัติหน้าที่ในภาวะที่ค่อนข้างจะเครียดนะครับอย่าลืมว่าพวกเรา ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นชาวศูนย์บริการวิชาการ ยังส่งกำลังใจไปถึงท่านเสมอ เราจากกันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้พบปะเจอเจอกันอีกผมได้เปิด โซเชียลมีเดีย Facebook นะครับชื่อว่าสปชตมขแปดทับห้าหกไว้แล้ว ก็ขอเชิญพี่น้องเข้ามาร่วมกลุ่มกันเพื่อจะเป็นสื่อกลางในการ ประสานงานติดต่อซึ่งกันและกันได้นะครับ แต่หากพวกท่านจะตั้ง เล่นในกลุ่มท่านเองก็อย่าลืมบอกผมด้วยนะครับว่าผมขออนุญาตเป็นเพื่อนในนั้นด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ ไลน์ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราได้พบปะเจอเจอกันตลอดเวลาครับ ก็ส่งแรงกายแรงใจ ไปถึงท่าน ขอกลับอวยพรให้ทุกท่านเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาของท่านด้วยความสงบสุขและก็มีความสุขตลอดระยะเวลาของการปฏิบัติหน้าที่ราชการ มีความรักความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้แผ่นดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่ เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคุณวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน